สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่องเต๋า ต๋าว Story นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปวิดีโอนะครับ สอนเล่น intro เพลง เป็นเกียรติหลายนะครับของพี่มนต์แคนแก่นคูณนะครับ เพลงนี้นะครับผมก็จะยกมาเฉพาะท่อนที่เป็นกีตาร์นะครับ intro นะครับ ต้นฉบับนะครับก็จะเป็นเสียงแตก นะครับ เป็นเสียงแตกเป็นเสียงกีตาร์ไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็หยิบมาใส่ กีตาร์โปร่งนะครับอ่า เราจะว่ากันไปทีละคอร์ดนะครับ เฉพาะท่อนที่เป็นกีตาร์เท่านั้นนะครับ ก็จะมีคอร์ด E minor นะครับ คอร์ดที่สองก็จะเป็นคอร์ด C major นะครับ แล้วก็เป็นคอร์ด A minor แล้วก็มาเป็นคอร์ด E minor อ่า นะครับ ทีนี้ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะไปนะครับ เราก็จะทำความรู้จักกับสายเบสของแต่ละคอร์ดนะครับ เพราะว่าเพลงนี้นะครับก็จะต้องใช้สายเบสควบคู่ไปด้วย นะครับ สายเบส E minor ก็จะเป็นสายที่หกเปล่า นะครับ สายเบส C นะครับ ก็จะเป็นสายที่ห้าช่องที่สาม นะครับ เวลาเราจับคอร์ด C นะครับกับเบสก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ A minor นะครับ ก็จะเป็นสายที่ห้าเปล่า นะครับ แล้วก็ E minor กลับมานะครับ ทีนี้เราก็จะว่าไปทีละคอร์ด คอร์ด E minor นะครับ ก็จะเล่นอย่างนี้ โดยดีดเบสกับสายที่สองเปล่า แล้วก็สายที่สี่ สายสอง นะครับ สลับกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีส่งเข้าคอร์ด C โดย นะครับ โดยดีดที่สายที่สองเปล่า แล้วก็นิ้วก้อยนะครับ จะอยู่สายที่สองช่องที่สามนะครับ เป็น hammer on pull off แล้วก็ดีดสายสองเปล่า แล้วก็ สายที่สามช่องที่สอง แล้วก็แล้วก็ลงด้วยคอร์ด C กับสายที่สอง นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ E minor มาคอร์ด C ก็จะเล่นอย่างนี้ E minor เข้าคอร์ด C นะครับคอร์ด C ก็จะเล่นคล้ายๆกันกับคอร์ด E minor นะครับโดยจะดีด สายเบส C แล้วก็สายที่สองเปล่า แล้วก็สาย สี่ สายที่สอง นะครับ C นะครับแล้วก็ส่งเข้า A minor โดย นะครับก็จะดีดให้มัน on pull off เหมือนเดิมนะครับสายที่สองแล้วก็ช่องที่สาม แล้วก็ดีดสายเปล่าแล้วก็สายที่สามช่องที่สอง นะครับพร้อมกับเบส A minor นะครับ หา C ไป A minor A minor นะครับอ่าตรงนี้ ก็จะ ดีดสายที่สามกับสายที่สี่สลับกันนะครับอยู่ในช่องที่สอง นะครับ แล้วก็ จะเข้า E minor นะครับตรงนี้ โดยจะดีดให้มัน on pull off ที่สายที่สามช่องที่สองสายเปล่ากับช่องที่สองครับ แล้วก็ สายที่สองเปล่า สายที่สองช่องที่สอง ปล่อย แล้วก็ลง E minor กับสายที่สี่ช่องที่สอง นะครับจะเป็น แล้วก็เล่นตรงนี้ นะครับตรงนี้จะเป็นเราจะเล่น แล้วก็สายที่ห้า สายที่สี่ สายที่ห้า สายสามเปล่า นะครับนะ ประมาณนี้นะครับทีนี้เราจะเล่นต่อกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตาตาสตอรี่ด้วยนะครับขอบคุณครับ